สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามีสินค้าตัวใหม่นะคะ เข้ามารีวิวอีกแล้วนะคะ เป็นรุ่น อิเซกิ นะคะ เอ็น ที ห้าห้าสี่ นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรถ อิเซกิ นะคะ หรือว่ารถจากญี่ปุ่นนะคะ ผลิตไทยนะคะ เป็นรุ่นนิยมเลยนะคะ ของรุ่นนี้นะคะ ก็คือ ห้าสิบสี่ แรงม้านะคะ หรือว่า เอ็น ที ห้าห้าสี่ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูรอบตัวรถกันเลยนะคะ เป็นรถจดทะเบียนใช้งานปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ชั่วโมงใช้งานนะคะ ใช้งานมาเพียง ห้าร้อย ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ สภาพตัวรถสวยมากนะคะ ลูกค้า เหมือนป้ายแดงเลยนะ อันนี้คือรถสภาพเดิมๆนะคะ ยังไม่มีรอยเลยนะคะ เลขไมล์ใช้งานมาเพียง ห้าร้อย ชั่วโมง สวยๆเดิมๆนะคะ ใครที่ชอบรุ่นนี้นะคะ แนะนำเลยนะคะ คันนี้ราคาถูกๆนะคะ วันนี้เราเปิดขายเพียง สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้ามีบริการส่งทั่วประเทศนะคะ ยางหน้าใช้งานได้อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ รุ่นนี้จะเป็นหน้ายางกว้างนะคะ ป้องกันการติดหล่มนะคะ ด้านหลังดอกยางสวยๆเลยค่ะ สูงๆเลย ตัวนี้ใช้งานได้อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ยางยี่ห้อดีนะคะ โอตานิ ไฟท้ายนะคะ ไม่แตกไฟเลี้ยวสวยๆแบบนี้เลย สภาพเครื่องยนต์ด้านหลังไม่มีรั่วซึมนะคะ ไม่มีรั่วซึมเลย หลังคาไม่แตกหัก มาพร้อมกับอุปกรณ์สองชิ้นนะคะ เป็นใบมีดดันดินหน้าและผานหลังนะคะ ผานหลังเป็นผานอิเซกินะคะ จะเป็นผานพวนหกนะคะ ลูกค้า สภาพเบาะนั่งนะคะ สามารถปรับได้นะคะ คอนโทรลใบมีดและหางนะคะ จะอยู่ด้านข้างนะคะ ด้านขวามือของผู้โดยสารนะคะ ฝั่งนั้นจะเป็น พี ที โอ และเต่ากระต่ายหรือว่าโฮ เอ้ย หรือว่าไฮและโลนะคะ เกียร์หลักนะคะ เดินหน้าถอยหลังข้างพวงมาลัยนะคะ เป็นเกียร์ซิงเกิลนะคะ สวยมากนะคะ ลูกค้าฐานเดิมมาจากจังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ เข้ายอดจัดได้นะคะ ใครที่สนใจก็จะเป็นผ่อนเป็นรายเดือน หรือว่าออกผ่านธกสนะคะ ออกผ่านธกส แต่ว่าตัวนี้ leasing ของทางร้านจะไม่ได้จัดให้นะคะ ใครที่สนใจติดต่อ leasing ใกล้บ้าน หรือจะเป็นเฮง leasing นะคะ ผ่อนเป็นรายเดือน หรือออกสัญญาธกส ทางร้านออกสัญญาให้นะคะ หรือว่าจะซื้อเป็นเงินสดนะคะ เราก็มีส่วนลดพิเศษสวยๆให้ด้วยนะคะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ ปี หกห้า ห้าร้อย ชั่วโมง ใช้งานมาเพียง ห้าร้อย ชั่วโมงนะคะ พร้อมอุปกรณ์ สอง ชิ้นนะคะ สวยๆแบบนี้ราคา สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามหรือว่าทดลองขับนะคะ โทรกันได้เลยที่ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง ห้า ห้าสามศูนย์หนึ่ง นะคะ ศูนย์เก้าหนึ่ง ศูนย์ห้าแปด สองหกศูนย์สอง นะคะ พิกัดร้านอยู่นี่เลยนะคะ เพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์จำกัดนะคะ ตำบลกรุงเก่านะคะ อำเภอท่าคันโท จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ใครที่สนใจนะคะ อิเซกิคันนี้นะคะ สภาพดีนะคะ หนังฟ้าเลยแบบนี้ สี่แสน บาทเท่านั้นนะคะ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ส่งทั่วประเทศนะคะ อย่าลืมติดต่อกันได้เลยนะคะ ที่เพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์นะคะ